สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทาง ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อ full mag เช่นเดียวกันนะครับ เคยตั้งคำถามเล่นๆในใจตัวเองไหมครับว่า เอ๊ะทำไมคนเราบางคนนะครับ บางท่านนะครับ ถึง ซื้อปืนมากกว่าหนึ่งกระบอกนะครับ บางท่านอาจจะซื้อสองกระบอกสามกระบอกสี่กระบอกนะครับ ผมเคยเห็นสองคนผัวเมียนะครับ ต่างคนต่างซื้อนะ <laughs> ต่างคนต่างออกใบอนุญาตนะครับ ก็อยู่บ้านเดียวกันนะครับ มีถึงยี่สิบกว่ากระบอกนะฮะ ผมก็เคยเห็นนะฮะ ผมก็นั่งคิดแปลกใจว่าทำไมเขาถึง ต้องซื้อปืนมากขนาดนั้นนะครับ ก็ลองมา วิเคราะห์โจทย์นี้กันนะครับ เอาละครับ ประการแรกนั้นปืนที่ท่านเห็นนะครับ ก็เป็นปืนของผมเองนะครับ เป็นปืนสวัสดิการของผมเองนำมาวางไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ประการแรกเลยนะครับ บางทีคนเราจะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งนะฮะ บางทีคำตอบก็อยู่ในคำถามนะครับ จะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งนะฮะ ก็เอาแค่กระบอกเดียวก็น่าจะพอนะบางคนนะฮะ แต่ทีนี้บางคนเนี่ยนะฮะ ก็ ซื้อมากกว่าหนึ่งกระบอกนะครับ นะฮะ ตรงนี้นี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ การขอใบอนุญาตของแต่ละบุคคลนะครับ หรือการเข้าถึง ของใบอนุญาตของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของทุนทรัพย์นะฮะ ไม่ไม่ไม่ขอพูดเรื่องนี้นะครับ ขอพูดถึงเหตุผลถึงความที่เขาทำไมจะต้องซื้อมากกว่าหนึ่งกระบอกนะครับ บางท่านก็เป็นนักกีฬานะครับ บางท่านก็โอ้โหซื้อไว้ประเภทที่ว่า มีทุกรูปแบบเลยนะครับ เป็นปืนพกนะฮะ ตั้งแต่ระดับชั้นเล็กๆไปถึงโตๆนะฮะ นะฮะ โอ้โห หลากหลายขนาดก็มีนะครับ ไล่ตั้งแต่จุดสองสองมาจนถึงจุดสี่สี่ก็มีนะครับ ก็ ก็แล้วแต่ความ เหมาะสมและแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ บางคนก็ซื้อแค่กระบอกเดียวพอแล้วนะครับ ผมก็เห็น หลายๆท่านนะครับ ก็คือซื้อกระบอกเดียวนะครับ ซื้อไว้เพื่อเฝ้าบ้านกระบอกเดียวพอแล้วล่ะอะไรเงี้ย จะเป็นปืนสั้นหรือปืนยาวนะครับ ก็กระบอกเดียวนะครับ แต่บางคนนะครับ ก็เริ่มที่จะซื้อมากกว่าหนึ่งกระบอกนะครับ เป็นสองกระบอกนะครับเฮ้ยทำไมสองกระบอกต้องซื้อสองกระบอกเพราะอะไรนะครับ ก็ เชื่อว่านะฮะตามความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ อาจจะ เกิดจาก ความที่ ต้อง มีบ้านสองหลังหรือเปล่านะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ บางท่านซื้อปืนไว้สองกระบอกนะครับ ก็เอาเก็บไว้บ้านละหนึ่งกระบอกนะครับ ก็เดี๋ยวไปนอนบ้านลูกบ้าง กลับมานอนบ้านตัวเองบ้างอะไรเงี้ย ผมก็เคยเห็นนะฮะสองกระบอกนะฮะ แต่บางคนนะครับ ซื้อไว้สามกระบอกสี่กระบอกก็มีนะครับ ก็นั่งวิเคราะห์โจทย์ออกมานะครับ ก็อาจจะเกิดจากความชอบนะครับ เรื่องความชอบส่วนตัวนั้นเป็นเรื่องที่ห้ามกันยากนะครับ บางคนซื้อ สามสี่ กระบอกก็มีนะฮะ บางคนนี่คุยไว้ล่วงหน้าเลยก็มีนะครับ ซื้อปืนทีละห้ากระบอกนะฮะ ก็เคยเห็นมาแล้วนะฮะ บางคนเกิดจากความชอบนะครับ ก็ซื้อซื้อด้วยความชอบนะครับ นะ บางท่านก็ อาจจะซื้อเพราะว่า มีความจำเป็นจะต้องใช้อาวุธปืนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับนะบางท่านก็ เป็นตำรวจนะครับ ก็ซื้อกระบอกหนึ่งสองกระบอกนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตำรวจบางท่านผมก็เคยเห็นนะฮะปืนสั้นแบบเล็กๆก็มีนะครับ ปืนสั้นแบบโตๆก็มีนะฮะ แบบลูกดกๆอย่างนี้ก็มีนะครับ แบบลูกหนักๆอย่างสี่ห้าหรือสามเจ็ดเขาก็มีนะครับ ปืนยาวเขาก็มีไว้ครบถ้วนอีกต่างหากนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกซองยาวหรือจะเป็นปืนลูกกรดยาวก็ก็ซื้อกันประเภทสะบั้นหันแหลกก็มีเหมือนกันนะครับบางท่านนะฮะ แล้วก็ของ เอฟ ซี นะครับซื้อไว้กี่กระบอกนะครับ ก็ลองพิมพ์มาคุยเล่นกันนะครับทำไมถึงซื้อปืนมากกว่าหนึ่งกระบอกนะครับ เพื่อจะเป็นเหตุผลดีๆแก่ท่านอื่นนะครับ ที่เขากำลังจะขออนุญาต นะฮะ ซื้อปืนกระบอกที่สองที่สามที่สี่เหมือนกับท่านท่านที่กำลังจะคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็มาคุยกันเรื่องนี้สั้นๆนะครับว่า คนเรานี่มีเหตุผลอะไรบ้างนะครับ ที่จะต้องซื้อปืนมากกว่าหนึ่งกระบอกนะครับ แล้วครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยเล่นกันนะครับว่า เออ เหตุผลในการที่จะต้องซื้อมากกว่าหนึ่งกระบอกเพราะอะไรนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาคุยกันก็อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ